เค เอฟ ซี เซเว่น Shoot ซีซั่นห้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนเป็นข่าวนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมมาร่วมกันเจาะลึกบุคคลสำคัญในวงการกีฬาที่ผมเดชาคูรัตนเวชหรือแบรนด์ท่าพระครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่สตูดิโอของสยามสปอร์ตนะครับแขกรับเชิญของผมในวันนี้เป็นนักกีฬาเทควันโดนะครับที่ถือว่าอนาคตไกลแน่นอนนะครับสำหรับคนนี้เคยเป็นนักกีฬาอดีตทีมชาติมาก่อนครับนั่นก็คือน้องมอสโชติสุทันจันทีระวงศ์ครับสวัสดีครับน้องมอสครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนะครับน้องมอสคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเจ้าของแชมป์นะฮะในการแข่งขันเทควันโดไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพล่าสุดเลยหมาดๆนะครับในรุ่นไหนครับ
ครับ ไม่เกินเจ็ดสิบสี่กิโลกรัมครับ
ดูรูปร่างนี่สูงเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณร้อยแปดสิบห้าครับ
โอ้โหร้อยแปดสิบห้านะฮะเล่นในรุ่นเจ็ดสิบสี่กิโลกรัม
ครับ ครับ
ลดเยอะไหม
ไม่ลดครับ พอดีเลย
พอดีพอดีนะครับต้องถามนิดนึงก่อนนะว่าในการเตรียมตัวก่อนที่จะทำศึกในครั้งนี้ของน้องมอสนี่เป็นไงบ้าง
ครับผม ครับ ก็ฝึกซ้อมทุกวันครับ
อือหือ
ก็ควบคุมอาหารการกินแบบไม่ให้น้ำหนักมันเกิน ก็ซ้อมหนักครับทุกวัน
อืม
ก่อนจะแข่ง
เตรียมตัวมามานานเท่าไหร่
ก็ประมาณสามเดือนนะครับ
สามเดือนในการเตรียมตัว
ครับ ครับ เพื่อแมตช์นี้โดยเฉพาะเลยครับ
นะครับ โอ้โหนะฮะ
ครับ
ทราบมาว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติมาก่อนเคยติดทีมชาติมาก่อน
ครับผม
แล้วในช่วงระยะหลังเนี่ยไม่ได้ติดทีมชาติมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ ก็เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บอะครับ ก็เลยต้องออกก่อน ออกมาเพื่อพักร่างกายให้มันสมบูรณ์
อือหือ ฮะ
เพื่อที่จะมาแข่งแมตช์นี้ เพื่อที่จะเอาผลงานแล้วกลับเข้าไปในแคมป์ต่อ
อืมตอนนั้นบาดเจ็บตรงไหน
หัวเข่าครับ
หัวเข่าด้านซ้ายด้านขวา
หัวเข่า สองข้างเลยครับ
โอ้โหสองข้างเลยนะฮะ
สองข้างเลยครับ
เออการการที่เล่นกีฬาเทควันโดแล้วโอกาสที่จะบาดเจ็บส่วนมากนี่จะหัวเข่าหลักเป็นหลักเลย
ใช่ครับ หัวเข่าครับ
อือหือแล้วตอนนั้นเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมานะฮะก็เลยทำให้ส่งผลในการที่จะหลุดทีมชาติไป
ครับ ครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไง ก็เสียใจนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็คือเข้าใจโค้ชว่าเราซ้อมไม่ได้ ก็คือ ไม่รู้จะเก็บเราไว้ทำไม ก็คือเอาเราออกมาก่อนดีกว่า
อือหือ
ครับ
ก็ก็เตรียมทำใจไว้แล้วด้วย
ครับ ก็ทำใจไว้แล้วด้วยครับ
อ่าฮะ
ครับ ก็รู้ว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ใช่นะครับบาดเจ็บหัวเข่าทั้งสองข้างเลยไปพักรักษาตัว
ครับ
นะครับผมใช้เวลานานไหมในการพักรักษาตัว
ถามว่านานไหม ถ้าจริงๆมัน ถ้าจะพักนี้คือเราจะต้องไม่ซ้อมไม่ทำอะไรเลย
อือหือ
ให้ร่างกายมันพักผ่อนแล้วฟื้นฟูร่างกายได้เต็มที่ครับ
อืมนะครับผมหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะโอเคหายเจ็บแล้ว
ครับ
กลับมาฟิตเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะใช้เวลาฟิตเพื่อในการแข่งขันในครั้งนี้ประมาณสามเดือน
ครับ
ครูทรงครูซ้อมโอเคไหม
โอเคครับ โอเค ผู้ซ้อมโอเคทุกคนครับ
ไปซ้อมที่ไหน
อ่ายิมเดอะแชมเปี้ยนครับ
อือหือ
ครับ
อยู่ที่ไหนครับยิมเดอะแชมเปี้ยนเนี่ย
อ่าคลองตันครับซอยปรีดีพนมยงค์สี่สิบเอ็ดครับ
ครับผมนักกีฬาเยอะไหมฮะ
เยอะครับ เยอะเยอะมากเยอะจนแบบบางทีไม่มีที่หายใจ
โอ้โหเยอะขนาดนั้นฮะซึ่งทีมนี้ก็ส่งเข้าร่วมในการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยเช่นกัน
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วก็ผลงานของทางด้านของน้องมอสเนี่ยปรากฏว่าในรุ่น เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมฝ่าฟันมาถึงในรอบชิงชนะเลิศได้
ครับ ครับ
นะครับผมเขาว่ากันว่าการแข่งขันเทควันโดนะฮะท่านผู้ชมครับกว่าที่จะได้เหรียญทองนะฮะมันยากเย็นแสนเข็ญจริงๆเพราะว่าต้องฝ่าด่านแต่ละด่านวันเดียวจบเลย
ครับ
เป็นยังไงบ้างในแต่ละด่าน
ก็ในแต่ละด่านเราก็ต้องดูคู่ต่อสู้ครับว่าเขาคนเนี้ยเป็นยังไงบ้าง เก่งไหมหรือว่าไม่เก่ง แต่ถ้าไม่เก่งเราก็สามารถที่จะเอาสกอร์ได้เราก็ทำไปเลยเพื่อที่จะได้ออกมานั่งพัก
อ่าฮะ
ครับแต่ถ้าในเมื่อ
เอาสกอร์นี้ต้องถึงเท่าไหร่แต้ม
อ่าแต้มห่างกันสิบสองคะแนนครับ
ฮะ
ครับแล้วหมดในยกที่สอง กรรมการถึงจะหมด ยุติการแข่งขันครับ
ครับผม
ครับแต่ว่าถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งหรือว่าฝีมือเท่ากัน เราก็จะเล่น save ตัวเองเพื่อไม่ให้เจ็บเพื่อที่แบบว่าแข่งในรอบต่อไปได้ครับ
อืมนะเพราะว่าโอ้โหในในแต่ละด่านเนี่ยจะต้อง save ร่างกายด้วย
ใช่ครับ
มุดทำคู่ต่อสู้ไปแล้วแต้มเรานำอยู่แล้ว
ครับ
ต้องประคองตัวเต้นประคองประคองไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งมาถึงในรอบชิงชนะเลิศ
ใช่ครับประคองครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังนิด
รอบชิงก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับก็คือ บอกแม่แล้วว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ปล่อยมันออกไปนะแม่เพราะว่ามันเป็นเกราะไฟฟ้าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นได้
อือหือ
ก็เลยบอกแม่กับพ่อไปแบบนี้ก็คือลงไปก็คือเราไม่คิดอะไรครับ
อืม ฮะ
พอลงไปปุ๊บเราก็อยู่กับตัวเองครับมีคู่ต่อสู้กับกับเราเองคนอื่นไม่เกี่ยวแล้วเราไม่ฟังใครแล้ว
อือหือ
เราฟังตัวเองกับฟังโค้ช
อืม
แล้วก็ เล่นออกมาก็ ชนะครับ
ชนะขาดไหม
ขาดไหมรอบชิงมอสไม่ได้เล่นให้มันขาดครับเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งอีกฝั่งเขาเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยครับ
อือหือ
แบบว่า ฝีมือยังไม่ได้เก่งกับคนที่มอสผ่านมา
อืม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 ฮะแสดงว่าด่านที่มันผ่านมานี่เราเจอหินกว่านี้มาเยอะ
คู่แรกอะไรเงี้ยครับ ครับด่านด่านแรกนี่คือเขาเป็นยิมยิมใหญ่ด้วยครับแล้วโค้ชเขาเก่งด้วยครับ
<laughs>
โค้ชเขาเก่งด้วยแล้วนักกีฬาเขาเคยเข้ามาคัดตัวในแคมป์ทีมชาติด้วยเราก็เลยระวังตัวมากขึ้น
ครับ อือหือ
ครับ
อืมฮะจนกระทั่งน้องมอสเนี่ยได้แชมป์ในรุ่น เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าทำผลงานเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับพูดถึงกรอบไฟฟ้านะฮะการแข่งขันเทควันโดในยุคใหม่ยุคนี้สมัยนี้ท่านผู้ชมครับจะใช้เรื่องของกรอบไฟฟ้าเนี่ยมาเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินนะฮะต้องถามน้องมอสนิดหนึ่งว่า
ครับ ครับ
เอามาใช้เรื่องของกรอบไฟฟ้ากับเราเนี่ยเป็นไงเห็นรู้สึกไง
ถ้าถามมอสครับมอสรู้สึกว่ามอสโอเคครับเพราะว่ามอสเป็นคนตัวสูงแล้วมอสได้เปรียบครับ
อือหือ
ในเรื่องก่อไฟฟ้าเนี่ย คนตัวสูงมันจะได้เปรียบครับ
อืม
เพราะว่าขาเรายาวเวลาคู่ต่อสู้จะเข้ามาเราก็ยกถีบได้เพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้เข้ามา
ฮะ เออ
เพราะว่ามันจะมีการให้คะแนนใต้เท้าอะครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าใต้เท้ามันจะมีเซ็นเซอร์
อ๋อฮะมีด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
จุดเซ็นเซอร์ที่ติดเนี่ยมันมีคือบริเวณลำตัว
ใช่ครับ
จุดไหนอีก
ก็คือเฉพาะรอบลำตัวเลยครับ
นะฮะลำตัวนี้มีแน่นอน
ใช่ครับ
head guard
ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะแล้วก็บริเวณใต้ใต้ฝ่าเท้า
ครับ ก็คือส่วนในการทำคะแนนคือจะเป็นหลังเท้ากับใต้เท้าครับใต้ฝ่าเท้ามันจะมี
นะฮะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ติดเหมือนกันอืม
ใช่ครับเพื่อที่ว่าเราเตะทำคะแนนครับ
อืมมีเรื่องของกรอบไฟฟ้ามาใช้ในการตัดสินนะครับแฟร์ไหมดูแล้ว
แฟร์ไหม ก็ แฟร์ดีนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเกาะธรรมดากรรมการจะฟังเสียงเอาครับ
เออ กรรมการสมัยก่อน
โดนแขนเนี่ยครับฟังเสียง
สมัยก่อน นะฮะ จะมีกรรมการลูกขุนนั่งอยู่บริเวณตามมุมต่างๆนะครับใช้คะแนนเสียงของลูกขุนเนี่ยเป็นการตัดสิน
ใช่ครับ ครับ ครับ
เออ
แต่สมัยนี้มันเป็นเกาะไฟฟ้าครับพอเราเตะไปถ้าคะแนนมันได้มันจะขึ้นเองโดยคอมกับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อ่าฮะ เออ
กรรมการก็จะไปกดเรื่องคะแนนที่หัวอย่างเดียวไป
อืม
จ้องมองว่าถ้าเตะหัวโดนก็กด อย่างเงี้ยครับ
อื
แฟร์ดี
มนะฮะหนักไหมเกราะ
หนักครับหนักหนักหนักอยู่ครับ
<laughs> เพราะสังเกตดูในเวลานักกีฬาเทควันโดนะท่านผู้ชมครับเวลาเขาเข้าทำเนี่ยเขาจะมีการเต้น
ใช่ครับ
นะเหมือนเต้นเต้น footwork เข้าหาคู่ต่อสู้เกราะมันก็กระเพื่อมไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เกราะนี่หนักกี่กิโลอ่ะ
มันจะ เอ่อก็ ถ้าเทียบถ้าพูดเป็นกิโลนี่มันก็กะให้ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับเกาะธรรมดา
ฮะ
มันหนัก มากกว่าเกาะธรรมดาห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่
โอ้
เยอะครับเพราะเกาะธรรมดามันเบาครับเบาเวลาเต้นเราก็มันมันก็จะไปตามตัวเราแต่ว่าเกาะไฟฟ้ามันจะสวนทาง
อ่าฮะ
ครับสวนทางกับเรา
เออนะฮะ เคยมีประเภทไหมฮะว่าเตะไปแล้วแต้มไม่ขึ้นเกราะไม่ทำงาน
มีครับมี มี
ทำยังไงแล้วทำไง
ก็ ทำยังไงกรรมการเขาก็จะดูว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้นก็เลยต้องหยุดหยุดเกมแล้วเพื่อที่จะแบบ
อือหือ
test เกาะใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดว่า test แล้วมันไม่ขึ้นก็ต้องเปลี่ยนเกาะ
อ่าฮะ
ครับ
ครับผมนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของกฎกติกาการแข่งขันเรื่องของกีฬาเทควันโดในยุคใหม่นะฮะที่ใช้เรื่องของเกราะไฟฟ้าเนี่ยมาเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินนะครับในยุคนี้สังเกตนะครับว่ามีนักกีฬาเทควันโดเนี่ยนะฮะในรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเยอะมากเลย
ครับเยอะครับ
ไม่เกิดอะไรขึ้นทำไมเกิดกระแส fever ขึ้นมาอีก
ก็ เนื่องด้วยกีฬาเทควันโดเราไปสร้างผลงานในระดับโลกมากมายครับจนทำให้แบบว่าเด็กรุ่นใหม่ๆสนใจเล่นกีฬาเทควันโดมากขึ้นครับ
ฮะ อือหือ อืมเคยคุยกับเด็กรุ่นเล็กๆไหมว่าเอ้ยน้องทำไมตัดสินใจมาเล่นเทควันโดเขาพูดเขาพูดลักษณะแบบนี้เหรอ
อ่าถ้าถ้าถามในในเด็กสมัยใหม่มอสยังไม่เคยถามนะครับแต่ว่า ถ้ามองในมุมที่ว่าเราเคยเล่นมาด้วยกันแล้ว
อืม
เราถามเพราะว่าอะไร บางคนก็ตอบว่าออกกำลังกายสองมันเท่ดี
อือหือ มันเท่ดี
มันเท่ดีมันเห็นมันไม่มันมีชุดไงครับมันมีชุดแล้วมันเท่
อ๋อมันเท่ตรงชุดเนี่ยนะ
ใช่มันมีชุดแล้วมันเท่
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าแล้วก็ถ้าอย่างถามว่าเด็กบางคนมีไอดอลอยากเก่ง อย่างเงี้ยครับอยากเก่งเหมือนพี่เขา
อือหือ
เลยเปลี่ยนจากการเรียนปกติมาเป็นนักกีฬา
อืม
เพื่อที่แบบอยากเก่งเหมือนพี่เขาอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมแล้วของมอสนี่มีไอดอลไหมในดวงใจ
อืมถามว่ามีไหมครั้งแรกเลยที่เล่นเทควันโดแล้วรู้จักคนแรกเลยครับพี่แม็กนาชาครับ
นาชาบ้านทอง
ครับ
อือหือ
ครั้งแรกเลยที่ รู้จักแล้ว ได้ยินชื่อเขา
อ่า
ตอนนั้นมันก็เล่น ยังเด็กเลยครับเล่นเล่นแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่มาเล่นออกกำลังกายเป็นเพื่อนพี่สาว
อ๋อแรกๆนี่คือเล่นเพื่องานออกกำลังกายคือไม่ได้เล่นหวังที่จะไปไปติดทีมลงทีมชาติอะไรเลย
ใช่ครับ ใช่ครับไม่มีในหัวเลยครับ
อ่าฮะ
ครับ
เล่นเพื่อออกกำลังกายเล่นนานขนาดไหนถึงว่าเออมันร่างกายเรา
ครับ
firm แล้วนะอยากจะติดทีมชาติแล้ว
อ่า จนมาเล่นตั้งแต่แปดขวบแปดขวบเริ่มเรียนเป็นเพื่อนพี่สาวก่อนครับพี่สาวเริ่มก่อน
อ๋อพี่สาวเริ่มก่อนเลยนะ อ่าฮะ
ครับเรียนไปเรียนมา ก็แข่งไปแข่งมาจนเราได้เหรียญแมตช์ใหญ่ครับครั้งแรกที่ได้เหรียญคือกีฬาแห่งชาติที่นครศรีธรรมราช
อือหือ
ได้เหรียญทองแดงครับ
อืม
แม่เขาก็เลย บอกว่าเนี่ยถ้าเราทำสามารถทำผลงานได้จนถึงม หก เราเราจะมีผลงานในการเข้ามหาลัย
อ่า
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มอสเล่นกีฬาแบบจริงจัง
อือหือ ก็จากการที่เล่นเพื่อออกกำลังกายก็มาเล่นเต็มที่เพื่อที่จะพุ่งเป้าเข้ากีอ่าเข้าเรื่องของกีฬามหาวิทยาลัย
ครับ ใช่ครับ
อือหือก็ไปได้ที่เชียงใหม่
ครับผม
นี่นะฮะเอ่อก่อนหน้าที่จะเล่นเรื่องของกีฬาเทควันโดเนี่ยนะฮะเชื่อว่ามอสอาจจะสนใจในกีฬาประเภทหนึ่งอาจจะเล่นชอบเรื่องของฟุตบอลอาจจะบาสเกตบอลเพราะดูดูสรีระเนี่ย น่าจะใช่เลยถ้าหุ่นบอกชอบบาสเกตบอลนี่พี่เชื่อแน่นอน
ครั้ง
ตอนนั้นชอบกีฬาอะไร
ครั้งแรกเลยที่เล่นกีฬานะครับพี่สาวซื้อลูกบาสมา
อ่ะ <laughs> เห็นไหม
พี่สาวซื้อลูกบาสมา
อ่าฮะ
แล้วข้างบ้านเรามีสนามบาสแล้วก็เอาไปโยนเล่นโยนเล่น
อ่าฮะ
จนมันสนุกแถวจนเริ่มมีคนมากมายมาเล่นแล้วก็ไปเล่นกับเขา
อ่าแล้วก็เล่นบาสกับเขา
เล่นใช่ครับ
อืม
อยู่โรงเรียนก็เล่นครับอยู่โรงเรียนก็ชวนเพื่อนกันเล่น
อ่าฮะ
ครับ
อ่าแล้วเปลี่ยนจากเรื่องของบาสเกตบอลมาเป็นเรื่องของเทควันโดเพราะว่าพี่สาว
ใช่ครับพี่สาวครับ จุดเริ่มต้นเลยครับของการใส่ชุดเทควันโด
โอ้โห นี่ฮะ
พี่สาวครับ
นี่ต้องบอกต้องยกความดีความชอบให้กับพี่สาวนะฮะถึงว่าเราถึงมาถึงขนาดนี้ได้นะฮะนะครับผมนั่นเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะของน้องมอสนะครับโชติสุทันจันธีระวงศ์นะฮะเด็กหนุ่มจากเชียงใหม่อายุ
ใช่ครับ ครับ
ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะฮะยังพัฒนาได้อีกเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวในช่วงที่สองของรายการครับเราจะเจาะลึกมากขึ้นกว่าไปกว่านี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของทีมชาติซึ่งเจ้าตัวบอกว่าอยากที่จะกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งจะเป็นไปได้ขนาดไหนและก็เรื่องราวของลีกอาชีพเทควันโดจะเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวอีกสักครู่พบกันครับ